สวัสดีค่ะ เสื้อบาสสวยๆมาส่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเสื้อบาสนั่นเองค่ะ เสื้อบาสนะคะ เอกลักษณ์ก็คือว่าจะเป็นแขนกุดค่ะ แล้วก็คอวีนะคะ ที่สำคัญคือลูกค้าสามารถเลือกดีไซน์เสื้อเลือกสีสันเสื้อแล้วก็ใส่ชื่อใส่สปอนเซอร์ใส่โลโก้ได้ทั้งตัวนะคะ แบบนี้นะคะเรียกว่าเป็นงานเสื้อพิมพ์ลายนั่นเองค่ะ เนื้อผ้าลวดลายที่ลูกค้าเห็นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการพิมพ์ลวดลายเข้าไปที่เนื้อผ้าเลยทำให้เสื้อนะคะ สามารถซักได้รีดได้ไม่ต้องกังวลเรื่องสีหลุดลอกเลย ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คืองานโทนสีนะคะ เขียวขาวนั่นเองค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะ ใครที่ชอบโทนสบายตานะคะ เท่ๆแมนๆสบายตานะคะ ไม่ไม่ได้แบบโหดเป็นแบบแดงดำนะคะ ก็ลองเลือกสไตล์สีเขียวขาวได้เลยค่ะ สีงานจริงสวยมากๆนะคะ ส่วนดีไซน์นะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อใกล้ๆกันนะคะ งานเสื้อด้านหน้านะคะ จากด้านบน ด้านบนตัวเสื้อนะคะ จะเป็นสีเขียวเข้มล่ะ เขียวแบบเขียวต้นไม้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็คอกับขีบที่แขนนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเช่นกันค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีโลโก้ค่ะ อันนี้เป็นโลโก้ทีมของลูกค้านะคะ ที่เอ่อให้ให้ไฟล์มาอยู่แล้ว งานจริงคมชัดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่เราพิมพ์ให้ลูกค้าก็จะสวยคมชัดเช่นกันค่ะ ด้านหน้าจะมีเบอร์ของนักกีฬานะคะ เบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์สิบสามค่ะ ชอบสีสันแบบไหนนะคะ สามารถใส่ได้ สำหรับธีมวันนี้นะคะ เขาเป็นเขียวขาว เพราะฉะนั้นเบอร์เขาก็เลยเล่นคุมโทนด้วยสีขาวนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้งานเสื้อคุมโทนมากๆเลย นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ ของตัวเสื้อจะเป็นการไล่โทนสี ค่อยๆเขียว เขียวอ่อนนะคะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนตรงจนด้านล่างของชายเสื้อก็จะเป็นเขียวเข้มเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะว่างานจริงนะคะจะเป็นสีเขียวเข้มเลย นี่ค่ะ ข้างล่างจะเป็นเขียวเข้มจนเกือบสีดำเลยนะคะ ส่วนงานไล่โทนสีนะคะ ก็สีสวยเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นการไล่สีไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบสไตล์การไล่สีแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ งานจริงลูกค้าสามารถเห็นแบบก่อน ก่อนจะผลิตงานจริงได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ที่ด้านล่างสุดเลย ก็จะมีนี่ค่ะ กางเกงนะคะ กางเกงจะเป็นผ้าเดียวกัน แล้วก็เป็นโทนสีเดียวกันกับเสื้อเลย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบงานแมทนะคะ ความหมายก็คือชอบเสื้อกับกางเกงที่เป็นสีเดียวกันนะคะ ก็สามารถสั่งทั้งเสื้อและกางเกงพร้อมกันได้เลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าไปหากางเกงข้างนอกอะค่ะ โทนสีก็จะไม่เหมือนงานเสื้อเลย แต่ถ้าสมมติสั่งผลิตรอบเดียวกันนะคะ งานเสื้องานสีงานแพทเทิร์นจะเป็นโทนสีเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งกางเกงและเสื้อนะคะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูงานด้านหลังกันต่อนะคะ งานด้านหลังจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ อันนี้คืองานรวมด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ งานจริงสีสวยเลยค่ะ ใครที่ชอบสีเขียวนะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูงานด้านหลังกันต่อนะคะ งานด้านหลังนะคะ สามารถใส่ชื่อทีมได้ค่ะ หรือจะใส่ชื่อของเจ้าของเสื้อก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างตัวนี้ลูกค้าเลือกจะใส่เป็น น่าจะเป็นชื่อทีมนะคะ น่าจะเป็นชื่อทีม ก็สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็เบอร์ด้านหลังเลือกดีไซน์ได้เช่นกัน แต่ว่าสำหรับทีมนี้เขาคุมโทนอยู่แล้วนะคะ เป็นเขียวขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เบอร์เขาก็จะเป็นสี สีขาวเหมือนกับด้านหน้าเลย เป็นฟอนต์เดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นงานไล่โทนสีเช่นกันค่ะ อันนี้คืองานด้านหน้าแบบเต็มตัวนะคะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง งานเสื้อนะคะเล่นขอบได้นะคะ อย่างตัวตัวนี้ที่เห็นอยู่ขอบเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เหมือนกับตรงคอเสื้อเลย แล้วก็งานไล่โทนสีเป็นเขียวที่อ่อนกว่า เพราะฉะนั้นงานมิติเสื้อก็จะคุมโทนมากๆเลยเป็นเขียวขาวนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบโทนแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ หรือติดต่อมานะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ ร้านสนามศุภชุดกีฬาค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลย นอกจากงานเสื้อบาสนะคะ ชุดบาสแล้วก็มีหลายแบบเลยค่ะ เสื้อบอล เสื้อเกม เสื้อทีมนะคะ เสื้อบริษัท เสื้อรีสอร์ท เสื้อ โอ้ มีครบทุกอย่าง เสื้อกีฬาสีก็มีนะคะ แบบคอกลม คอปก คอวี โปโล มีหมดเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ งานเสื้อสวยๆก็สั่งมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ